เกนโซไปไหนอะ เกนโซยังไม่มาเลยใช่ไหมอ้าว นั่นนั่นเห็นไหม เกนโซชอบกินโย สวัสดีค่ะ อยู่กับ Happy Variety by ป้าไพนะคะป้าไพ นี่จะมาแชร์ ไลฟ์สไตล์กินเที่ยวในเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่ป้าไพนั่งอยู่ในสวนค่ะ นั่งอยู่กับน้องแมว นะคะ เออป้าไพมีเรื่องราวของน้องแมวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเขาสองตัวนะครับ ก่อนที่จะเล่าเรื่องแมวมาดูนี่ค่ะ มุมเนี่ยเป็นไงคะ ป้าไพทำเสร็จแล้วนะคะ เออสวนป้าไพก็เสร็จแล้ว นี่ให้ดู มุมนี้ เมื่อก่อนเห็นไหมคะ พื้นมันจะเป็นพื้นแบบนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นเขียวๆแบบนี้ เนี่ย ข้างหลังเนี่ย มันมีที่มา ที่มาของมุม มุมนี้เมื่อก่อนมันเป็น มันเป็นเอ่อ เมื่อก่อนลูกป้าไพมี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 หนูตะเภาเก้าตัวนะคะ อยู่ตรงเนี้ย แล้วเสร็จแล้วพอหนูตะเภาตายไปเรามีหมามา น้องหมามา น้องไม้ เราก็ทำ พื้น ห้องนี้ทั้งห้องนะคะ ตรงนี้ทั้งห้องเป็นที่อยู่ของน้องไม้เขาตรงนี้เป็นที่นอนของน้องไม้เขานะคะ แล้วเสร็จแล้วพอดีน้องไม้เขาเออมาอยู่กับเราได้เจ็ดปีแล้วน้องไม้เขาก็เป็นเป็นอ่า เป็นเนื้องอกในปากนะคะ แล้วเราก็ไปให้เขาหลับนะคะ โดยการให้เขาหลับไป เพราะว่าหมอเขาบอกว่าเออมัน มันใหญ่มากเนื้องอกในปากนะคะ เราก็เลยให้เขาหลับไป แล้วตัวนี้เราก็มามี น้องเนี่ย น้องโนวากับน้องกันโจนะคะ โนวามาทีหลังน้องกันโจนะคะ โนวาเขาจะมีปัญหาเรื่องท้องนะคะ เวลาเขากินอะไรนี่เขาจะอ้วก เขาจะกินทีละนิดละนิดละนิด ถ้ากินเยอะไม่ได้เขาจะอ้วกนะคะ ส่วนเขาจะมีนิสัยชอบปีนป่ายนะคะ ชอบจับนกจับหนู จะอยู่แต่ในบริเวณบ้านไม่ไม่ไปเที่ยวที่ไหน ส่วนน้องเกนโซเนี่ย ไม่ชอบจับนกจับหนู แต่ชอบกิน กินทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ที่ที่กินโยเกิร์ตก็กินค่ะ นมก็กิน ซุปผักก็กิน อาหารแมวก็กิน ปลาอย่างที่เรากินเขากินเขากินหมดนะคะ น้องเกนโซเขาถึงตัวโตแล้วจะอ้วน นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวป้าไพจะ น้องโนว่าตอนนี้ห้าขวบนะคะ ส่วนน้องเกนโซเนี่ยหกขวบ เราไปรับเข้ามาจากสถานที่รับเลี้ยงแมวนะคะ สองตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวป้าไพจะให้ดูชีวิตประจำวันของเขาว่าเขาทำอะไร ไปดูเลยค่ะโซ ครับ สวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อยครับ น่ะยังไม่ไปเที่ยวใช่ไหม นานตื่นขึ้นมาหาว หาว ดูยุงยุงลูกยุงยุง เออ มดอ่ะ ยุงหรือมด นี่ไง เนี่ยมันอยู่เนี่ย เนี่ย มันเป็นยุงไหมลูกหืม เดี๋ยวไปหาโนวาสิ โนวากลับมาแล้วเนี่ย กระโดด กระโดดสิ โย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  Come on. Wie is dat? Wie is dat? Ja? Wie is dat? Wat? Wat is dat? นี่ทำความสะอาดขนอีกแล้วสิเราอะ ดูซิไปเที่ยวมา ขาก็ดำเห็นไหมลูก เนี่ย น่ะ ตัวขาวๆไปเที่ยวมา ตัวดำปีเลย ดูค่ะ ดูสองผัวเมียเขาทำอะไรกันอ่ะ เขามากินอาหารของป้าไผ่อ่ะ เนี่ย สองผัวเมียเนี่ย ตัวเท่าเป็ดน้อยเลยเนี่ย นั่น ไปละ อ่ะ ไอ้ตัวนั้นก็มาละ ฮ่า สองผัวเมียอยู่นู่น เนี่ย เอาละ มาหากันละ อ้าว นั่น นั่น เห็นไหม เนี่ย นอน บอกว่า เกนโซ หืม เกนโซหิวข้าวใช่ไหม เนี่ย สวนเสร็จแล้วนะคะ สวนป้าไพเสร็จแล้วค่ะ เนี่ย ฝนเข้าไปลูก เอาฝนเข้าไป เนี่ย ฝนเข้าไปเลย น้องโนเกียก็ นอนทุกที่เนี่ย นอนทุกที่ อันนี้ก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ย เกนโซชอบนอนพื้นใช่ไหมครับ นอนเหมือนเสือ เออ เจ้าป่าเลยเราอ่ะ เห็นไหม เกนโซนอนเหมือนเจ้าป่าเลยใช่ไหม น่ะ เกนโซนอนเหมือนเจ้าป่าเลย อุ๊ย ตกใจ ตกใจ เกนโซ เกนโซชอบกินโยเกิร์ตใช่ไหมลูก อร่อยไหมครับ อุ้ย คืออะไรอ่ะ อุ้ย คืออะไรอ่ะ หืม อืม สงสัยมี ใช่ไหม หรือว่าตื่นหรือยัง ดูสินั่นน่ะ ดูขาเนี่ยดำปิ๊บปีเลยเราอะตื่นแล้วใช่ไหม ตื่นแล้วใช่ไหมทักทายหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหลทักทายหน่อย ไม่ทักอีกดูซินิ้วอะ ดำ เนี่ยหมอนเนี่ยเขาทำไว้ เอาไว้นั่งนะไม่ให้เรานอน เนี่ย ต้องให้ซักกี่หนเนี่ยต้องให้ดูดฝุ่นกี่หนน่ะ ขนเราทั้งนั้นฮะ ทำไม ทำไมชอบนอนทุกที่เลยอ่ะ ฮะ ฟังมั่งไหมอ่ะหูเนี่ยหูเนี่ยฟังมั่งไหมคะ ฟังบ้างไหมคะหนู ได้เห็นชีวิตน้องแมวของป้าไผ่หรือยังคะ ว่าเขาจะชอบอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบมาน้องแกนโซเขาเวลาเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะมา เอ่อมามาข่วนตรงตรงที่เราทำที่ข่วนนี้เขาที่ข่วนเล็บ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อน้องโนว่าเขาจะนั่งคอยนะคะเวลามาเขาจะมาเล่นกันบางทีก็ทะเลาะกันบ้างส่วนเวลาเวลาเขาทะเลาะกันทีไรเอ๊ะน้องโนว่านี่เขาจะวิ่ง นะคะเขาจะวิ่งหนีเพราะว่าเขาตัวเล็กและขาเขาสั้นส่วนเกนโซนี่เขาขายาวเขาจะตก <laughs> ชีวิตของป้าไผ่นะคะป้าไผ่มีครอบครัวของป้าไผ่ก็จะเป็นครอบครัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือจะ ลูกสาวป้าไผ่ก็ทำงานส่วน น้องแมวของป้าไผ่ก็จะนี่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะกินเขาจะเที่ยวเขาจะนอนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะป้าไผ่ก็จะเป็นชีวิตซึ่ง เอ่อชอบสวนชอบดอกไม้รวมไปถึงทำกับข้าวชีวิตประจำวันของป้าไผ่นี่ค่ะตอนนี้ป้าไผ่ยังไม่ทำงานแต่ว่าก็เดี๋ยวสักพักคงจะได้ไปทำแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องวิธีการทำงานให้ฟังให้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ป้าไผ่ก็จบแค่นี้ก่อนเนี่ยดอกไม้ของป้าไผ่เขายังไม่ดอกอันนี้เป็นดอกไม้เนี่ยเขา เพื่อนของ ลูกสาวป้าไผ่เขาซื้อมาให้นะคะนั่นเป็นอีกกระถางหนึ่งตรงโน้นนะคะกระถางตรง ตรงโน้นมันก็เริ่มมีดอกเดี๋ยวให้ดูมันเริ่มมีดอกเหมือนกัน นี่ ส่วนกระถางนี้มันก็เริ่มมีดอกเห็นไหมคะ เนี่ย มันก็เริ่มมีดอก สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็จะได้เห็นชีวิตน้องแมวของป้าไผ่นะคะแล้วก็ชีวิตที่บ้านป้าไผ่นะสวนป้าไผ่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมหรือมีเรื่องราวมากมายที่จะมาเล่า มาแชร์ให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณทุกๆคนป้าไผ่ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะคะแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามให้ป้าไผ่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ฝนตก อ๋อ ความชุ่มชื้น นำมาให้สวนอีกครั้งหนึ่ง